สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือ YouTube Channel PURE Studio ในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาสร้างเสียงดนตรีโดยไม่ต้องเล่นเครื่องดนตรี แต่ใช้ปากของเราเนี่ยครับ ฮัมเพลงนะครับ เคยฮัมเพลงกันไหมครับ อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆถ้าเกิดเราฮัมเพลงเนี่ยมันก็สามารถที่จะใส่ไปเปรียบเสมือนว่าเป็นดนตรีหนึ่งชิ้นได้นะครับ แต่คราวนี้ผมจะทำให้การฮัมเพลงเนี่ยครับ สามารถที่จะแปลงไปเป็นเสียงดนตรีได้ ทุกเสียงเลยนะครับ ที่เรามีอยู่ในปลั๊กอินหรือว่ามีอยู่ใน SoundFont นะครับ นั่นคือเราจะต้องทำให้เสียงที่เราฮัมเข้าไปเนี่ย แปลงเป็น MIDI ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ MIDI นะครับ ไปเล่น ตามเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ ปกติครับถ้าเราจะสร้าง MIDI ลงไปในโปรแกรม FL Studio ครับ ถ้าใครที่มีตัวที่ ป้อนโน้ตนะครับ ที่เป็น เหมือนกับคีย์บอร์ดหรือว่าเปียโน ที่ต่อเข้าไปเชื่อมกับโปรแกรมเนี่ยนะครับ หรือจะกดจากแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ เนี่ยครับผมกดจากแป้นพิมพ์ ก็สามารถที่จะ ป้อนเข้าไปได้เลยนะครับ แต่บางคน เล่นพวกคีย์บอร์ดเล่นเปียโนไม่ค่อยคล่อง ก็อาจจะใช้การจิ้มนะครับ หรือบางคน เล่นคล่องแล้ว แต่รู้สึกว่าการจิ้มเนี่ย มันได้ความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างที่มากกว่าการป้อนโดยการเล่น ก็อาจจะจิ้มแบบนี้ก็ได้ครับ พอจิ้มแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่คราวนี้ครับบางคน บอกว่าถ้าจิ้มมันก็เปลืองเวลานานนะครับ ก็อยากจะ ใช้ปากเนี่ยฮัมไปเลยแล้วให้มันขึ้นมาเป็น MIDI แบบที่ผมจิ้มเมื่อสักครู่นี้ได้ไหม ก็ได้ครับ อันดับแรกครับเราต้องมีเสียงที่เราฮัมเข้าไปก่อนนะครับ เราต้องบันทึกเสียงเข้าไปครับ ผมก็มาจัดการที่การบันทึกเสียงครับ การบันทึกเสียงเนี่ยนะครับ เราต้องเลือกช่องสัญญาณให้เสียงที่จะบันทึกเข้าไปอยู่ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ได้เลือกเนี่ยครับตั้งต้นเลยก็มักจะไปอยู่ที่ master นะครับ จริงๆบันทึกที่ master ก็ได้นะครับ แต่ถ้า เป็นการบันทึกที่มีเสียงดนตรี หลายๆชิ้นนะครับ หรือบันทึกกับ backing track เนี่ย บางทีถ้า เราไม่ได้เลือกทุกอย่างจะไปอยู่ที่ master นะครับ พออยู่ที่ master หมดเวลาบันทึกเนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย ไม่สามารถที่จะมาแยกจัดการได้ภายหลังนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะ ทำการหาช่องให้มันอยู่นะครับ ผมให้เข้าไปที่ insert 1 นะครับ ผมตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ เป็นการบันทึกเสียงนะครับ แต่ว่าด้วยผมบันทึกด้วยโปรแกรมบันทึกหน้าจออีกทีหนึ่งครับ ถ้าผมบันทึกเสียงไปแล้ว แล้วเสียงจากโปรแกรมออกไปด้วยเนี่ย มันอาจจะไปตีกัน ผมก็เลยทำการโยงเสียงเนี่ยครับ จากเดิมที่โยงอยู่ที่ Master ครับ เนี่ย ผมทำให้ดูนะครับ เดิมทีอยู่แบบนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนมาโยง ไปที่ Insert 2 แล้วก็ปิด Insert 2 เอาไว้เพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงตอนที่บันทึกนะครับ แต่เวลาทำงานจริงเนี่ย ผมก็ต้องเปิดนะครับ เพราะว่าให้ได้ยินเสียงตัวเอง แต่ว่าด้วยการสาธิตเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปตีกัน ผมก็เลยปิดเอาไว้นะครับอ่ะเรามาบันทึกเสียงกันครับ นะไม่รู้ว่าทำนองอะไรนะครับ เอาให้มันออกมาเป็นเสียงนะครับ บันทึกไปแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่บนนี้ครับ นี่เราจะได้เสียงแล้วลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาต ปิดตรงนี้แล้วก็ เปิดช่อง 2 นะครับ ได้เสียงแล้วนะครับ จากนั้นนะครับทำการ double click เอาไว้ให้ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ ไปที่ช่องสัญญาณใดสักช่องสัญญาณหนึ่งนะครับ เอาเป็นช่องเดิมเนี่ยครับ ช่อง 2 นี่ก็ได้ แล้วก็มาที่สล็อตนะครับ เลือก Piano Roll ขึ้นมาขออภัยครับ newtone นะครับ newtone นี่ครับ newtone ก็ขึ้นมาแล้ว จากนั้นนะครับเราทำการโยนเสียงของเราเข้าไปใน newtone นะครับ เอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ ลากครับ แล้วก็โยนลงไป เพื่อไม่ให้เสียงตีกันนะครับ เราจะปิดตรงนี้เอาไว้ก่อน นี่ครับ ปิดไปนะครับ แล้วก็กลับมาที่ newtone ของเรา นี่ครับ ก็จะได้เสียงเข้ามาใน newtone แล้ว ตอนนี้เสียงมันอาจจะมีตรงโน้ตบ้างไม่ตรงโน้ตบ้างนะครับ ผมจะปรับให้เป็น center นะครับ จับที่ center แล้วก็หมุนไปขวาสุด ทุกอย่างก็จะเป็น center แล้ว จากนั้นครับเราจะทำการแปลงเสียงตรงนี้ให้เป็น MIDI ครับ มาที่นี่ครับรูปแผ่นดิสครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็มาที่ Save as MIDI นะครับ กดไปครับ แล้วก็หาที่อยู่ ให้กับ MIDI ตัวนี้สักหน่อยนะครับ ผมเอาไว้ที่ Desktop นะครับ ผมตั้งชื่อว่า ทดสอบ 1 นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็กดเซฟไปนะ ก็เป็นการเซฟเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นครับ เรากลับมาที่ Piano Roll ของเรา เมื่อสักครู่นี้ผมใช้ FL Key นะครับ ไปไหนละ มาแล้วนะครับ เราจะทำการโยน MIDI ที่เราเซฟเมื่อสักครู่นะครับ เข้ามาใน Piano Roll ตรงนี้นะครับ มาที่นี่ครับสามเหลี่ยม ไฟล์นะครับ Import MIDI file แล้วก็ไปเลือกแหล่งที่อยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ที่ผมตั้งชื่อเมื่อสักครู่ทดสอบหนึ่งนะครับ เลือกเข้ามา เสียงเมื่อสักครู่ก็มาแล้วครับ ลองมาฟังดูนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะมีเพี้ยนบ้าง เราก็มาทำการโยกนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนสเกลเปลี่ยนคีย์ไปเลยก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้เราสะดวกมากขึ้นกว่าการที่เราจะมาคอยจิ้มทีละตัวนะครับ เราจะเปลี่ยนแบบนี้ก็ได้ก็สาธิตกันเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมลองไปทำดูนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีไอเดียแต่ว่าอาจจะไม่คล่องสำหรับการเล่นเครื่องดนตรีก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ